ขอขอบคุณ นักกีฬาทุกท่านนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยทีมแล้วก็ผู้เข้าชมทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมนี้ให้แล้วเสร็จแล้วก็สมบูรณ์สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าทุกคนร่วมมือร่วมแรงกันอย่างดีขอขอบคุณมากนะ ในขณะนี้นะฮะขอบคุณมาก ก็ และทีนี้นะผมก็จะขออนุญาตเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวน นะครับ มอบ รางวัลนะฮะให้กับ ชมรมนะฮะ ทั้ง 5 ชมรมนะฮะในกรณีแรกนี่จะขอเชิญ รางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมนะครับ ให้คุณพงษ์พิพัฒน์ลำพึงชมรมฟุตซอลฟุตบอลกรมวิชาการเกษตร
ประมงชนะ
ครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขอมอบรางวัล ให้กับดาวซันโวนะครับ คุณชัยพลเทียมพิทักษ์นะ3 ประตู กรมประมง แล้วก็ต่อด้วย รางวัลที่ระลึกของ 5 ทีมนะครับ ขอเชิญ ชมรมฟุตบอลฟุตซอลกรมวิชาการเกษตรลำดับแรกครับ ชมรมฟุตซอลฟุตบอลกรมส่งเสริมครับ ชมรมฟุตบอลกรมการข้าวครับ ชมรมฟุตบอลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ และชมรมฟุตบอลกรมประมงครับ ครับ ก็ถึงรางวัล ที่ 1นะครับ รางวัลชนะเลิศนะฮะ กีฬาฟุตซอล7 คนเกษตรคัพครั้งที่ 3ได้แก่กรมประมงนะครับ
ท่านยกด้วย เปลี่ยนคนรับ
ให้แชมป์หน่อยเลยให้พี่แชมป์หน่อยให้พี่แชมป์หน่อย
นี่ครับ ทีม แชมป์ครั้งนี้ครับกรมประมง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ปีหน้าเดี๋ยวเขามาเอาคืน อันนี้ถ้วยเก็บแล้วครับป๊อป ไปเลยวันนี้ พี่เชน พี่เชนถ้วยนี่ยังไงถ้วยแชมป์นี่ยังไง
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
ไปที่กรมเลยครับ
เอาไปสิ้นปี
เอาไปชมที่กรมก่อน พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเว้ยอย่างน้อยกูมี ยอดเยี่ยมเว้ย มันผ่านไง เอาพี่พับอกปุ๊บหันมา